ก็ตากันมาแล้วขอบคุณมาเลยมาสู่เพียงกา โอ้ลอแม่ดังดังที่นั้นเคยมาโลกมาโลหรือความเป็นผู้ผู้ชนก็ยังยังไปใจเยิน ตั้งแต่เกิด มาเอาแฟนหมอลำรูปหล่อ เป็นไปออกจากตั้งเป็นซุปเปอร์ห้างกับพ่อแกแล้วสั่นแล้ว ถึงน้องแล้วกับแค่ห้าง ขอโทษหลายๆเด้อลูกเต่าแฟนคลับแฟนเพลง มือนี้แม่เป็นไข้ร้องบ่ได้ เป็นไข้ หวัดลงคอที่ใดบุนี่
ไม่สนุกมากวันนั้นน่ะ
เสียงแหบขอโทษผู้จัดเด้อขอให้แม่ร้องหลายๆเพลง แต่แม่ร้องบ่ได้ค่ะมือนี้
เออมันเมานะ
โอ้ยต่างแดนก็ร้องบ่ได้ล่ะเอ้ย เดี๋ยวสิให้ลูกมาร้องให้ดอก ตั้งแต่อยู่ประเทศไทยแม่ก็ร้องบ่ได้ยังสิไปต่างแดน เออบาทหนึ่งก็แม่นเงินลูกเอ้ย เออเดี๋ยวแม่สิมาแก้แค้นแม่ดอกแม่สิไป แม่สิลงจากแม่สิไปหาหมอซะก่อน ไปไปตำยาแค่เข็มสองเข็มก่อนเด้อ เออเอาค่ะ
ไม่ควรนะ
เออเอาเอา เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนแม่ขอไปพักก่อนเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาลองให้ฟังใหม่ เออ ค่ะ โอ้ยตะลูกซ้ำนี่แม่สิเฒ่าซ้ำไหน โอ้ยสมพ่อข่อยป่วยแล้วเนาะข่อยเฒ่าค่ะ ค่ะเอาเอาให้พี่น้องมวนมวนต่อค่ะ